สวัสดีครับ วันนี้ Facebook ปาเก้ เชียงใหม่ มีเจ้าฉายาจรวดตางเรียบมานำเสนอนะครับ กับเจ้า Isuzu Dragon Eye นะครับ คันนี้เป็น Dragon Eye บอดี้ปี 2001 หรือปี 2544 บ้านเฮานะครับ ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์รหัส 4JA1 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับ 2,500 ซีซี ดีเซลเทอร์โบนะครับ คันนี้เป็นเครื่องไดเรกปั๊มสายนะครับ ประหยัดไม่จุกจิกนะครับ ครับ ภาษี 68 นะครับ สีสันรอบคันผมหื้อ 95% ครับ เป็นสีสาดมาใหม่รอบกัน หรืออาบน้ำใหม่รอบกันนะครับ ก็ได้รถเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ บั้นท้ายหล่อๆ ครับผม ครับ ได้ล้อเดิมของเขาเลยนะครับ ยางดี 4 เส้นนะครับ ครับ รถเจ้าของเดิมดูแลดี มองหาใจ๊งานบ่ผิดหวังครับ คันนี้ครับ ไมล์น้อยครับ เดี๋ยวพาชมภายในแล้วดูเลขไมล์และสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ เริ่มจากแผงประตูครับ แผงประตูก็สะอาดสวยงามครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ คอนโซลสวยครับ สะอาดครับ เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ เบาะกำมะหยี่ก็ยังตึงๆ สะอาดนะครับ รถสะอาดครับผม เจ้าของเดิมดูแลดี แผงประตูสะอาดสะอ้านทั้งสองฝั่งนะครับ ฝ้าเพดานก็ยังสะอาดครับ เบาะหลังก็น่านั่งครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ครับผม ครับ เลขไมล์ 180,000 โลนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ รอบมาไวนะครับ เป็นเครื่อง 2.5 ดีเซลเทอร์โบนะครับ นะครับ เพลงมีฟังเนอะ ครับ วิทยุดัง เพลงมีฟัง แอร์ลมแรง เปิดครับ ปิดครับ เปิดครับ เบรกกำแอร์ทำงานปกติ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่อง ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ห้องเครื่องก็ยังสะอาดสวยงามดูดีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี เทอร์โบ เป็นเครื่องไดเรกปั๊มสายนะครับ ประหยัดไม่จุกจิกนะครับ รหัสเครื่อง 1JA1 นะครับ อีซูซุจะได้ความประหยัดนะครับ ประหยัดไม่จุกจิก ทางไกลสบายๆ ครับ เครื่องนิ่งๆ เลยครับผม มองหาใช้งานบ่ผิดหวังเลยคันนี้ครับ เดี๋ยวปิดฝากระโปรง เดี๋ยวแจ้งรายละเอียด เอกสารชุดโอนครบนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ กับเจ้า Isuzu Dragon Eye นะครับ หล่อๆครับคันนี้ครับ รถอยู่สันทรายเชียงใหม่ครับ ราคา 139,000 บาทนะครับ 139,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อ 089 431 7199 นะครับ หรือแอดไลน์สอบถาม 089 431 7199 นะครับ หรือติดต่อซื้อขายที่ Facebook ปาเก้เชียงใหม่นะครับ สวัสดีครับ